ยังครับ
นักผจญภัย
อ่า
ยอมรับถึงความความทนทานของน้องเนาะความอดทนเก่งหลาย
โอ้ยหัวหยุ่งหัวหยองหน้าตาก็บ่ได้ล้างทุกคน ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่าปกติน้องก็บ่เคยถ่ายหน้านี่ให้ทุกคนเบิ่งแบบอยากแบบ smooth ให้เบิ่งตลอดหั้นนะอันนี้ก็
อันนี้นะ
เป็นหน้าใหม่ทุกคนจะตื่นกันเออ
ธรรมชาติ ธรรมชาติไปเมื่อเฮาเนี่ย
ธรรมชาติลงโทษ เมื่อเหรอ อ้ายต้องเฮ็ดงานบ่
บ่
สุดยอดเลยเนาะเพิ่นเฮ็ด วางตอม่อเรียบร้อย
ตมนี่บ่แม่นตมด่านติ
บ่ตอม่ออันนี้นะอันนั้นตอมอ ตอม่อ
อ๋อ
หม้อหม้อแกงเนี่ยนะตอม่อตอตอม่อเนี่ยคือตอม่อด่าน อ่าสตมนะสำนักงานตำตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสตม
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีเสาร์วันที่เสาร์สองนะครับกลับจาก อุบลราชธานี แห่เทียนพรรษานะครับบัดมาใหม่ๆเลยตอนนี้อยู่ที่อยุธยานะฮะกรุงเทพเมืองไทยจากไกลเขามาหอแล้วนะฮะเห็นโครงการที่ก่อสร้างเนาะพี่น้องเนาะจากเมืองเก่าที่ อุดมสมบูรณ์อู่ข้าวอู่น้ำโอ้โห เสาตอมอนะฮะพี่น้องเอ้ยนะฮะรถไฟความเร็วสูงนะฮะเสาตอมอตอนนี้นะฮะอยากจะขุดไปสร้างไว้อยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งนาเจ้าเด้ไอ้ต้น
อันสตมนี่แบบว่าไทยเฮ็ดเองบ่
ไทยเฮ็ดเองนี่ทุนไทยเอง
วิศวกรเองบ่
แม่นถูกต้องแล้ว
ทุนไทยเองบ่
ถูกต้องแล้ว
สุดยอดเนาะประเทศไทยเนาะ
สุดยอดมาก
ฉลาดแล้วก็ ฉลาดแล้วก็รวยอีก
สลาดทั้งแนวคิด
อืม
แต่ว่าสตมนี่ราคาหลายล้านเนี่ย
แบบว่า ราคาหลายล้านแบบว่าบ่ต้องกู้ยืหนี้ยืมสินประเทศอื่นมาเฮ็ดอีก
โอ้โหถูกต้องเลย
สุดยอดเนาะส่งลูกหลานไป เรียนแบบว่าสูงๆอยู่ต่างประเทศ มาแล้วก็เฮ็ดเอาเองบ่ต้องวิศวกรก็ของไทยเอง
เงินเข้าเมืองไทย
เงินเข้าเมืองไทยเองบ่ต้องแบบว่าจ้างคนอื่นจีนอย่ามาเฮ็ดให้ no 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 บอกจีนว่าเฮ็ดเองได้ ประเทศไทยบ่บ่แพ้ชาติใดในโลก
อ้าวอ้ายประเทศไทยนี่ก็ถือว่าเป็นประเทศที่แบบว่า ถ้าไผมาเห็นนะจะบอกว่าสุดยอดนะครับในการเฮ็ดนะครับ
อืม คือเบิ่งรถไฟดีเซลรางนี่มีมีแล้วมีมาแล้วร้อยกว่าปีเนาะ
รถไฟดีเซลนะ
นี่ที่เรานั่งอยู่นี่
อุ๊ยผมรู้นี่
มีมาแล้ว มีแต่ราชการอัน มีมาแล้วร้อยกว่าปีเดะ
อ้ายที่เรานั่งนี่เพิ่นว่าบ่แม่นรถไฟดีเซลรางเดะ
มีหยังซะ
เป็นรถไฟขบวนว่าซั้น
ดีเซลรางเป็นแบบใด
ดีเซลรางจะเป็นขบวนสั้นกว่านี้
สั้นกว่านี้
แม่นใช้เครื่องดีเซลแต่ว่านี่เพิ่นใช้รถรถนี้เป็นรถขบวนใช้เครื่องปั่นไฟ
อ๋อ เครื่องปั่นไฟ
เป็นรถไฟเป็นไฟฟ้าว่าซั้น
อันนี้บัดเดี๋ยวนี้บ่
แม่นเพิ่นว่ารถขบวน
อ๋ออ๋อถ้ารถดีเซลรางมันสิสั้นกว่านี้
แม่นสั้นกว่าขบวนสั้นกว่า
สถานีขนส่งบางปะอิน โอ้
กลับจากกลับจากอุบลราชธานีแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ตอนเราตอนนี้เราจะเดินทางเข้าสู่จังหวัดอยุธยาแล้วจะมุ่งหน้าไปที่ อ่าบางซื่อเนาะพี่น้องเนาะหรือว่ากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับมื้อนี้ก็ถือว่าเบื้องหลังของ
ที่วัด อ๋อตมทุกคนตมตม
เบื้องหลังของน้องฉายแววดุจดาวเอ้ยฉายแววแววดาว เอาขอขอเสียงหน่อย
สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน Good morning แต่ก็ยังบ่ทันตื่นคือเก่าเนาะ อันนี้เดี๋ยวสิเว้าหน่อยหนึ่งเกี่ยวกับการเดินทางของเรานี่ อยากแบบว่าดีกว่ามื้อวานนี้อยู่เด้อทุกคน
ว่า
จากที่ว่ามื้อวานนี้หั้นโอ๊ย มันบ่ได้แรงเนาะ มันเป็นแบบ
เส้นทางอันเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าความเคยชินของเรา
บ่แม่นอ้าย
เป็นจังได๋เอา
น้องคิดว่ามื้อวานก่อนน่ะมันบ่โอเคแรงก็คือแบบ
พ่อค้าแม่ค้าเป็นห่วงเฮาหลายโพด
แม่น
พ่อค้าแม่ค้าเป็นห่วงเฮาหลายโพดเขาน้อยมาเขาน้อยมา
แม่นแต่ว่ามื้อนี้มันจะบ่ขึ้นมาหลายมันก็บ่ได้รบกวนเรา
ว่าเฮาเดินทางมาจากกรุงเทพเพิ่นย้านเฮาบ่ได้กินเพิ่นก็มามาให้ขายให้เฮาดู
โดย แล้วแล้วอ้ายโบ้คิดแนวใด เจ้าเจ้าคิดจั่งใดเจ้าคิดว่ามื้อวานนี้กับมื้อนี้หั้นมันบ่แม่นความเคยชินแม่นบ่อ้าย อ้ายก็คิดว่ามันมันดีกว่าขึ้นเนาะ มันดีขึ้นเนาะแม่นบ่
อ่ามันดีขึ้นจากมื้อแรกที่เราไปเราบ่ได้เตรียมตัวเด้
แม่น
เราบ่ได้เตรียมตัวว่ามันจะเกิดอิหยังขึ้นเซอร์ไพรส์เราเลย แต่ว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันจะเกิดอิหยังขึ้นในการเดินทางของเราก็เลยเตรียมตัว เตรียมตัวในการที่จะตอบที่จะรับกับมัน ตอนนี้ก็ถือว่าเอา
อ้าย อันนี้เสาหยังนี่
โอ้
รถไฟฟ้า
ตม
แรงสูงเออ
โอ
รถไฟ้ฟ้าแรงสูง อ่ามัน
ความเร็ว
เออเออความเร็วสูงรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนาะ
ใช้เวลาจักปีนี่จั่งสิแล้ว
น่าสิปีเจ็ดหนึ่งเนาะแม่นบ่พี่น้องถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์บอกว่าต้นเด้อน่าสิแม่นปีเจ็ดหนึ่งเนาะ น่าอีกสี่ปีข้างหน้าน่าสิประมาณนี้
อา
เออ ประเทศไทยสิมีรถไฟความเร็วสูงแล้วทุกคนไปเชียงใหม่ โอ้นี่เนาะ
กล้องอ้ายคืองามอ้าย
สุดยอดเลยเนาะเพิ่นเฮ็ด วางตอม่อเรียบร้อย
ตมนี่บ่แม่นตมด่านติ
บ่ตอม่ออันนี้นะอันนั้นตอมอ ตอม่อ
อ๋อ
หม้อหม้อแกงเนี่ยนะตอม่อตอตอม่อเนี่ยคือตอม่อด่าน อ่าสตมนะสำนักงานตำตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสตม อันนี้คือตอม่อ
อันนี้ อันนี้จะเป็นเสาเนี่ย อันนี้คือตอหม้อเนี่ยนี่ตอหม้อ
เออ
อันนี้เสา
เออเออ
อันนี้ตอหม้อ
เออ
นี่ตอหม้อ จะมีอยู่สองอย่าง
เออเออ
ที่ก่อสร้าง
ว้าวสุดยอดทุกคน สุดยอดขนาดนี้อีหยังซะนี่บอโบ
อ่า
ฮะ
อันนี้ก็เสากันเลยเนี่ย อ่าประสบการณ์เราเลยเนี่ยประสบการณ์ในการเดินทางเลยก็ถือว่า เขาเนี่ยตอนนี้ก็มาโบเองก็ถือว่าได้ได้ได้เดินทางเป็นครั้งแรกนะครับประสบการณ์การเดินทางของรถไฟก็ถือว่าเป็นเป็นอย่างที่คลาสสิกคลาสสิกเด้พี่น้องเอ้ยย้อนยุคนะปกติแล้วเขาเคยจะนั่งรถไฟรถไฟฟ้า ที่มีแอร์แล้วก็มีผู้คนมากมาย อันนี้เปลี่ยน moment อีก moment หนึ่งในการมานั่งรถไฟออกต่างจังหวัดของเมืองไทยระยะทางเกือบเก้าร้อยกิโลเมตรนะฮะ ประสบการณ์ประสบการณ์ประสบการณ์ที่ได้เห็นนะ
มื้อหน้าสิพามานั่งไปเชียงใหม่ไปบ่
เชียงใหม่
ไปเที่ยวเชียงใหม่
โอ้วิวดีเนี่ย
วิวดีนั่นแหละเฮาเฮา เฮาเฮาเห็นงานอยู่พี่เฮาจะไปไสก็ไปเนาะ แบบว่าเฮาหยุดงานสองสามมื้อเฮาก็ไปเชียงใหม่พิษณุโลกบ่ นั่งรถไฟไปแล้วนะ ไปเที่ยวไปกางเต็นท์ไปหาบรรยากาศไปหาประสบการณ์ ไปเบิ่งว่าบ้านเพิ่น จังหวัดใดแน่เจริญคือเราเห็นไปเห็นอุบลเมื่อวานนี่อุบลนี่เจริญแล้วยอมรับแล้วว่าเจริญจริงๆเอาสิไปทางเหนือบัดนี้เนาะมีโอกาสพี่น้องทางเหนือก็
โอ้ย
อ่าต้อนรับพวกเราสองคนสามคนนี่เด้อเนาะว่าเรามีโอกาสเราก็สิไปเที่ยวทางเหนือลองเบิ่งว่า มันสิเป็นคือทางภาคอีสานที่เราเคยไปบ่จังซี่นะ อากาศเป็นจังไดเนาะจังซี่เนาะ เอาโอเคฝากไว้ก่อน
น้องแววดาวถ้าใส่มามาอีกบ่รถไฟเนี่ยบรรยากาศแบบนี้
คิดว่าเปลี่ยนบรรยากาศดีกว่าลองลองแบบใหม่ซะอันนี้เราได้รู้แล้วเรามาเพราะแต่ได้รู้ซื่อๆทุกคน น้องคิดว่าเปลี่ยน แม่น เพราะว่าเราก็เขาเจ้าว่ามันมีหลายอย่างที่ว่าเรายังบ่ทันได้เคยจักเทื่อเนาะก็คืออันนี้นี่น้องก็บ่ได้เสียใจที่ว่ามานั่งทุกคนมันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกก็กลายเป็นว่าการ adventure เนาะมันเป็นการแบบลุยแบบลุยแรงเด้อทุกคนคันไผบ่เชื่อก็ลองมานั่งเบิ่งเนาะถือว่าสุดยอดทุกคนโหดมันฮาของแท้โลด อา
เบิ่งคือการผจญภัยเลยนะท่านผู้ชมนะฮะถ้าผู้ใดอยากลองโมเมนต์แบบนี้นะคือจังน้องแววดาวนะเบิ่งน้องไปเนี่ย ที่นั่งก็มีสำนีเนาะ เนี่ยสินอนกับเพิ่งยาก
แต่อีโตนเรา
อันนี้เพื่อนเพื่อนร่วมทาง
เพื่อนก็
เพื่อนร่วมทาง
ร่วมทาง
แบ่งปันนำกันเนาะอันนี้คือบรรยากาศที่ท่านผู้ชมนะบรรยากาศของเอ่อขบอ่าขบวนรถไฟเนาะรถไฟที่เฮานั่งมาเนี่ยฮะเป็นเป็นเป็นโบเป็นโบกี้ที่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 เจ็ดที่เก้า
เออ
ที่เก้าตอนไปอุบลเป็นโบโบกี้ที่เจ็ดนะฮะวันนี้เป็นอ่า
พี่เจ
โบกี้ที่เก้านะแต่ว่า สำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยอยากจอดรถเข้าห้องน้ำหรือว่าอยากแวะกินกาแฟอเมซอนจังซี่เนี่ยก็ถือว่าบ่แนะนำให้มานั่งแบบนี้เนาะ
แม่
อืมนั่งแบบนี้ถือว่านั่งแบบแบบโหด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 ขึ้นมาอัพขึ้นมาอีกหน่อยนึง นะครับแต่ว่าน้องแววดาวก็มื้อนี้เมื่อคืนเนี่ยคิดแล้วคิดอีกได้แต่ว่าจองตัวเขาจองแล้ว
ตัวจองแล้วไปจากทิม เงินสองร้อยห้าบาทอ้ายแล้วว่าจากทิมอ้ายอยากอดเอาอ้ายน่ะ มาตอนนี้แหละมันก็ฮอดคือกันเลย ชุมเจ้าคันมื้อวานนี่ใครแบบว่าจองตัวได้เนี่ยไปพูดแล้วแม่นบ่ไปรถทัวร์แล้วแม่นบ่
ก็คือสิแม่น
อืมอ้ายน่ะอยากมาตอนนี้คันชุมเจ้าไปพุ่นก็ไปนะชุมเจ้าแต่ว่าในใจอยากมาตอนนี้ เพราะว่าเขาจองตัวแล้วเด้
ไป ข่อยก็มีสองใจหายต้นมากอย่างมันไอ้ต้นอยู่บ่บ่อยากบ่อยากบ่อยากห่างกันบ่ไปไปนำกันแล้วเนาะ
เออ
ไปไปทำไมนำกันแล้วลงเรือลำเดียวกันแล้วจังซี่
แบบว่าเขาก็เขาซื้อแล้วนะก็เสียดายแล้วก็มามา ยันอะไรก็ย่ามาคนอื่นเขายังมาได้เขาก็ต้องมาได้สินะสู้ๆสินะ ก็คือประสบการณ์ชีวิตของเขาบัดมื้อหน้าเขาก็
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการรีวิวเนาะ รีวิวรถไฟคือว่าชั้นสามบ่อ้าย
แม่ แม่แม่ ฮะ
รถไฟชั้นสามบ่
มันมีชั้นเดียวหรือว่าแม่นนะอันนี้
เขาก็เป็นชั้นเนี่ยชั้นดีคือชั้นดีชั้นบ่ดีอะนะ
ไม่ใช่เอาชั้นสองมีซะบ่
มันมีชั้นเดียวนั่นแหละแต่ว่าคือว่ารถไฟชั้นสาม
แม่นเขาเอิ้นชั้นสาม
อ๋อ อ๋อ สาม
เขาเรียกเขาบอกว่าเป็นรถไฟขบวนชั้นสามนี่แหละ
อ่า
อันนี้ก็คือเขาว่าบ่แนะนำสำหรับเดินทางไกลเนาะ หลายคนน้องก็โพสต์คลิปลงไป เอฟ ซี เขาเจ้าก็มาแนะนำ อันนี้เราก็บ่รู้หั้นแหละทุกคน นี่ก็เป็นเทื่อทำอิฐเนาะ ก็ถือว่าบ่ได้แย่
เพิ่นว่าว่ารถไฟชั้นสามอ้ายคิดว่ารถไฟน่ะมันมีสามชั้นที่จริงแล้วมันบ่แม่นเกรดสาม
ประมาณนั้น
ซื้อมา
เออเกรดสามเกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามอันนี้คือรถไฟเกรดสามคอยรถขึ้นมารถไฟคอยรถซ่องหาอยู่มันใช้ชั้นหนึ่งชั้นสองที่จริงแล้วมันมีชั้นเดียวทุกคนเนาะบ่ต้นเข้าใจผิดว่าเพิ่นว่ารถไฟชั้นสาม
แม่น
ชั้นสามชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามอันนี้คือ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 เว้าตามภาษาพื้นบ้านเฮาก็เว้าคือเกรดอะไรเนาะเกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามอันนี้คือรถไฟเกรดสามเว้าให้บ่ต้นงงอะนะจุเจ้าจะไปนั่งเด้อรถไฟชั้นสามนั่งก็ว่าว่ามัน
และตอนนี้เราก็ฮอดมาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะท่านผู้ชมนะตอนนี้แววดาวครับบ่าวโบบ่าวต้นก็เดินทางมาฮอดแล้วเด้อนะฮะกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะมาจากอุบลราชธานีเนาะพี่น้องเนาะเดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้หลังจากที่ไปแห่เทียนพรรษามาแล้วเนี่ยฮะก็ถือว่าฮอดปลอดภัยเนาะพี่น้องนี่คือสถานีรถไฟฟ้าอ๋อสถานีรถไฟบางซื่อนะครับหรือว่ากรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเองนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจของเขานะขอบพระคุณนะฮะอ่าเพื่อนๆทางอุบลราชธานีเนาะพี่น้องเนาะที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับขอบคุณเมืองไทยที่ให้เกียรติพวกเรานะครับแววดาวกลับมาฮอดแล้วนะฮะสำหรับวันนี้คลิปนี้บ่าวโบก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับเบิ่งสภาพน้องแววดาว
ยังครับ
นักผจญภัย
อ่า
ยอมรับถึงความความทนทานของน้องเนาะความอดทนเก่งหลาย
โอ้ยหัวหยุ่งหัวหยองหน้าตาก็บ่ได้ล้างทุกคน ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่าปกติน้องก็บ่เคยถ่ายหน้านี่ให้ทุกคนเบิ่งแบบอยากแบบสมูทให้เบิ่งตลอดหั้นนะอันนี้ก็
อันนี้นะ
เป็นหน้าใหม่ทุกคนก็ตื่นกันเด้อ
ธรรมชาติ ธรรมชาติไปเมื่อเฮานี่
ธรรมศาสตร์ลงโทษเมื่อเหรอ อ้ายต้องเฮ็ดงานบ่
บ่